สวัสดีนะคะทุกคน เช้านี้ป้านิดจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ เจ้าหน้าที่เข้า มาดูตรงจุดที่จะ ซ่อมท่อระบายน้ำมานะคะ เมื่อคืนตอนหัวค่ำ6 โมงประมาณสัก6 โมงเย็นนี่แหละนะคะเขาก็มาทั้งที่ อุณหภูมิ มันก็ติดลบอยู่แล้วข้างนอกก็ลมแรงมากนะคะเมื่อคืนมันเหมือนกับ อุ้ยลมแรงจริงๆนะคะเมื่อคืนแต่เขาก็อุตส่าห์มาแวะมานะคะแวะมาเสร็จแล้วแกก็ลงไปดูที่ ห้องอาบน้ำที่ห้องใต้ดินซึ่งมันจะเป็นท่อระบายน้ำหลักของบ้านนะคะ พอเขาลงไปดูเขาก็บอกว่าโอ้ ฉันเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ป้านิดก็บอกเขาบอกว่า อยู่ไม่จำเป็นที่จะต้องซ่อมตอนนี้นะเพราะว่าอากาศข้างนอกเนี่ยมันหนาวมากแล้วมันก็ลมมาก ถ้าหากว่ามีอะไรที่จะต้อง ออกไปดูท่อระบายน้ำหรือว่าบ่อเกรอะบ้านเราอะนะคะที่มันอยู่ด้านนอกมันก็จะลำบาก ก็เลยบอกเขาไปบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่ค่อยมาดูให้ใหม่ก็แล้วกันนะจะมาเวลาไหนก็โทรมาบอกฉันล่วงหน้าก็บอกเขาไปอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยัง มันยังเช้าอยู่นะคะที่นี่ก็ยังไม่เห็นมาเดี๋ยวป้านิดจะต้องโทรไปถามเขาอีกทีนะคะว่าเขาจะมาตอนไหน สังเกตดูง่ายๆดูนี่ผมก็คือยังไม่ได้สระนะคะอันนี้ผมยังไม่ได้สระ3 วันแล้วเนี่ย แต่ว่าห้องน้ำห้องส้วมนะคะก็ยังใช้ได้ปกติอยู่แต่ก็จะ ต้องคอยดูแลว่ามันสามารถที่จะ ไหลลงไปข้างล่างได้หรือเปล่านะคะแต่ว่ามันก็ไหลปกติอยู่ ดีอยู่จากในห้องน้ำข้างบนในห้องส้วมข้างบนนะคะ แล้ว ตอนเช้าเนี่ยอุณหภูมิ-12ค่ะพี่น้อง-12นี่คือ ตอนนี้ยัง-10อยู่เลยนะคะเวลา8 โมงกว่าเนี่ย-10อยู่ แล้วข้างนอกน้ำแข็งนะคะบนพื้นเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งป้านิดเปิดประตูออกไปสำรวจแล้วแต่ไม่ได้เดินนะคะมองด้วยตาเปล่าก็เห็นว่ามันเป็นน้ำแข็ง บนพื้นไม้ที่หน้าระเบียงนี่เองนะคะที่หน้าบ้านเนี่ย โอ้ย อันตรายมากนะคะถ้าเป็นแบบนี้แต่ว่า คนที่นี่เขาก็ไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่หรอกนะคะเพราะว่าเขาชินกันแล้วนะคะเขาก็สามารถที่จะมาซ่อมท่อระบายน้ำให้ป้านิดได้ป้านิดหวังเป็นอย่างยิ่งเช่นนั้นนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ ป้านิดบอกว่าโปรดติดตามคลิปจริง ในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะในคลิปก่อนหน้านั้นที่ เป็นคลิป ป้านิดตัดต่อ โดยใช้ KineMaster ตัดต่อนะคะก็ ถ่าย ทีแรกก็ไปถ่าย ระเบียงหน้าบ้านนี่แหละนะคะที่มันเป็นช่วงเวลาที่น้ำแข็งลงนะคะแล้วก็ เอาตัวนั้นเป็นพื้นหลังนะคะจากนั้นป้านิดก็เอาตัวคน ที่ ป้านิดใส่ชุดสีเขียวขี้ม้านะคะ เอาไปตัดต่อแล้วก็เอาไปวางเหมือนกับว่าป้านิด ยืนอยู่บนน้ำแข็งนะคะยืนอยู่บนระเบียงบ้านที่มีน้ำแข็งประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วป้านิดไม่ได้ออกไปยืนจริงๆหรอกนะคะเป็นการตัดต่อโดยใช้ พื้นหลัง เป็นคลิป น้ำแข็งแล้ว ก็ ใช้คลิปซ้อนที่เป็นตัวของป้านิดเองนะคะแล้วก็ลบพื้นหลังออกแค่นั้นเองก็จะได้เป็นคลิปแบบนั้นนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำต่อนะคะที่บอกว่าจะเป็นคลิปจริงอะไรประมาณนี้มันออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะเดี๋ยวเอาไว้ติดตามป้านิดได้ในคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมบาย